คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกมเอ่อ Thai River Wonder นะคะ หรือว่าตลาดน้ำนั่นเอง มาดูตารางการจ่ายนิดนึงกัน สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter นะคะ เป็นป้าแดงเนาะ พายเรือ ต่อไปสัญลักษณ์ Y เป็นรูปเอ่อเหมือนศาลาเลยอะ เออหลังคานั่นเอง สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดเป็นรูปปลาอีฮือนะคะ ตามด้วยมะม่วงชมพู่กล้วยไม้ ผักกาด มะนาว เอ เค คิว เจ สิบ นะคะ โอเค scatter ลงสี่ตัวเข้า free game เกมนี้ซื้อ future ได้ด้วย มาลองดูกันเลยวันนี้พกทุนมาที่ เจ็ดพัน นะคะ เออ มาลองปั่นไล่ bet กันเลยค่ะ ขออนุญาตไปที่ bet ยี่เลยนะ สามสิบหมุนไป สามสิบหมุน ลองดูซิวันนี้ป้าแดงจะเป็นยังไงนะคะ เออ มาซื้อของกัน ป้าแดงจะขายของหรือเปล่า โอเคสิบจ่าย ขอผักกาดแถวหนึ่งไม่ก็เจ โอเคเจสวยมาทั้งเจทั้งผักกาดเลย เอลงหรือเปล่า ไม่ลงนะ เออ แนทตี้ตลาดเปิง เดี๋ยวรู้เรื่องเลย ชึบ โอเควายสวยค่ะ ลุ้นอะไรได้บ้าง โหเจไม่มีนะแถวสาม เดี๋ยวเราไล่ bet กันไปเรื่อยๆเลยดูซิว่าเราจะปั่นเข้า free game ได้หรือเปล่าตลาดน้ำ อุ้ย scatter เรียงกันมาสวยมากอะค่ะ ตัวเดียว สามช่อง สามช่อง อื้อหือ ไม่ลงนะเออ ถ้าลงเลยมันก็จะเร็วไปหน่อยไง <laughs> มันก็จะดีไงถ้าลงเลย <laughs> โอเคค่ะ เหลือแปดหมุนนะ bet ยี่ อื้อหือ ทำทรงจะลงไม่ลง โห scatter มาทีละสามว่ะ มาทีละสามเหมือนจะจ่าย bet ยี่จบแล้ว โคตรไวเลยที่รัก ไปกันที่ bet สามสิบเลยนะคะ สามสิบหมุนลุย ลุยลุยลุย โอเคเคจ่าย ปึ๊บ อุ้ยวายไม่ได้ใช้ เสียดายมากเลยแถวสามนะคะ โอ้ ยังไงต่อ อุ้ยอันนี้ได้ มะนาว ผักกาด อุ้ยวายลงมาสวยกล้วยไม้แถวหนึ่งมา โหมะนาวเต็มเลยแถวหน้า อากาศจ่ายลุ้นเจ เอ้ยเจจ่ายต่อสวย ลุ้นสิบแถวหนึ่ง สิบไม่ลงนะคะ ไม่เป็นไร สิบเจ็ดหมุนสุดท้าย bet สามสิบ ต่อไป bet สี่สิบต่อเลยนะ เออมา วันนี้ทุนเจ็ดพัน เอามาสู้กับป้าแดง ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะคะ สิบจ่ายลุ้นเจแถวสาม ผักกาดแถวหนึ่ง ผักกาดจ่ายอยู่ค่ะ เจแถวสามลงหรือเปล่า ไม่มีนะ เอจ่าย ผักกาดแถวหนึ่ง มะม่วงมาเฉยเลย ปลาอีฮือเป็นตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้นะ ปลาหมึกย่าง โอเค ไปไป bet สี่สิบกันต่อเลยนะคะ สามสิบหมุน ประกาศจ่ายลุ้น Q แถวสามไม่ก็ J แถวกลาง J สวยมาก ขอ K ได้ไหมมะนาวแถวหนึ่ง K มาสวย มะนาว มะนาวไม่มา โอเค ประกาศแถวสามค่ะ ชืบชืบชืบ A ไหมชมพู่มาลุ่มเลยแถวหนึ่ง โอ้ scatter มาแปลกเนาะ มาทีละสามสามสามเนี่ย ขอสี่เลยได้ไหม ขอสี่เลยได้ไหม โอเคสิบหกหมุนค่ะ bet สี่สิบแล้ว ตอนนี้ทุนเหลือยังห้าพันเจ็ดนะคะ เออ ถ้ามันไม่เข้า free game ขอให้มันจ่ายนอกหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ อู้ scatter ค่ะ scatter ช่องเยอะ ลงไหมอู้ยังไม่ลงค่ะ เออ J ยังจ่ายอยู่ ลุ้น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 สามช่องถ้ามันอยากลงมันก็ลง แต่มันไม่อยากลงไง โอ้ เศร้าแบบ โอเค Y สวย K แถวกลาง J ได้ ลุ้นอะไรได้นี่ ไม่ได้เลย โอ้ย Y Y เต็มจอไปที โอเค bet ห้าสิบต่อ K แถวสาม K ลงสวยมาก อยากได้ปลาหมึกอะบาอีฮือสิบมานะ ยี่สิบสองหมุนสุดท้ายนะคะ bet ห้าสิบนะ โอ้ย scatter ลงเธออยากได้อะอยากได้ scatter ชึบ Y สวยประกาศ เลิศเต็มจอไป เลิศกล้วยไม้แถวหนึ่ง อุ้ย K ได้ ต้องเป็นกล้วยไม้ only เลย โอเคค่ะสิบหมุนสุดท้ายนะคะ bet ห้าสิบนะ เออมะนาวเต็มจอค่ะสามร้อยหกสิบ K มาไหม ไม่มา โอ้โห ถ้าประกาศมาแถวสามคือเต็มจอเลยนะ โอเคได้ เออลุ้นอะไรได้อะลายไม่ค่อยสวยเลยนะ เออชมพู่แถวหนึ่ง ผักกาดแถวหนึ่งค่ะ ผักกาดได้อยู่ไว้ได้ใช้ โอ้ย โอ้ bet ห้าสิบจบแล้วอ่ะ ไป bet หกสิบต่อเลยมา พึบ ประกาศจ่ายเป็นเป็นวายนะคะ ชมพู่จ่ายต่อ สวย อันนี้วายค้าง โอ้โห ถ้าเจมาก็คือสวยมาก มะนาว สิบเจ็ดหมุนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยดีกว่า จบสิบหกหมุนเรามาซื้อกันดีกว่า คิวสวยค่ะ ลุ้นเคแถวกลาง ชึบ โอ้ scatter ขอสี่ตัวก็ไม่ได้อ่ะ เอ้ยชมพู่มาไหม เคแถวหนึ่งโอ้วาย มะนาว ชึบ โอเคค่ะ ได้ซื้ออ่ะ เดี๋ยวนะ ซื้อ bet อะไรดีนะ bet ห้าสิบมันเท่าไหร่อ่ะ สามพันเจ็ดไม่พอนะคะ ซื้อ bet สี่สิบแล้วกัน สามพันกลมๆมา ไม้วัดใจ ปะลองดู เออ scatter มาห้าตัวเลยค่ะที่รัก ได้มาทั้งหมดสิบสี่หมุนนะ โอเคลุ้นให้มันจ่าย หนูขอแบบไหลสวยๆ เบิ่มๆ คือลือคือลือดอกที่จริงใจ อู้มะนาว อย่าบอกนะ เจ๊สวย มะนาวแถวหนึ่ง เออผักกาดได้ อยากได้มะนาวจังเลยอ่ะ ขอร้องลงเถอะ อุ้ยมานะคะ สิบแถวสาม เจได้อยู่ สิบต้องมาแล้ว เออ เอได้ค่ะ สิบไม่ลงนะ โอ้โห ไม่งั้นเต็มจอเลย ใจร้ายมากเวอร์ เก้าหมุน ขอประกาศแถวสาม ไม่ก็เจแถวหนึ่ง คิวได้อยู่เจมา ประกาศมา วิเหมือนจะแย่ เหมือนจะแย่เลย หกหมุนสุดท้าย คูณแปด โหเกม ตลาดน้ำคือป้าจ่ายเลย หูยว่าวอะไรขนาดนั้นอะ โอ้เกม โคตรเกลือ เออ ขายอะไรเนี่ย ขายเกลือหรือเปล่า ตลาด โอ้ได้มาสองร้อยเจ็ดสิบสี่ bet สี่สิบ ไม้สามพัน เหลืออยู่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยต้องซื้อ bet เท่าไหร่อ่ะ bet เจ็ดหรอ bet เจ็ดเจ็ดร้อยไหมอ่ะ ห้าร้อย ต่อไป bet หกสิเท่าไหร่ เออ bet แปดไม่มี bet หกนะคะ หกร้อย bet เก้าล่ะ โอเค ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ค่ะ โอเค มาลองดูกัน อุ้ยได้มาสิบหกหมุนเลยเหรอ โอ้ scatter โคตรเยอะ ไม่น่ารอดนะคะวันนี้ตลาดน้ำ อุ้ยสิบสวย อุ้ยเคจ่ายต่อ มะม่วงต้องมาแล้ว ปึ๊บ ไม่มานะ โอเค เหลืออีกสิบสี่หมุนค่ะ เอสวยมาก ผักกาดแถวสาม ผักกาดมา ขอเจแถวสาม เอแถวหนึ่ง เจมาอยู่ อู้เลิศ เอมาไหม สีเหลืองเหลือง เลิศค่ะ สวยมาก โอ้เจเต็มจอ โห ตอน bet แพงๆ ไม่เห็นไหลแบบนี้เลยอ่ะ อ๋อ ได้รางวัลก้อนโตมาฮะ สองร้อยสี่สิบเนาะ โอ้ยจ่ายแล้วชอบเป้าเนาะเกมอะตอนนี้คูณเก้าและ K สวยค่ะ A จ่ายต่อนะ สวย K จ่ายต่อ ไม่น่ามีตัวอะไรจ่ายต่อและ โอเค รอด ได้รางวัลก้อนโตมาอีกนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เหลือเก้าหมุนค่ะ ได้ อยากได้ A คู่จังเลยอ่ะ A คู่คู่โลก ไม่ใช่นะ เขาเรียกอะไรนะ Y คู่ โอ้จบละ หกหมุนสุดท้าย อย่าว่าเลย จ่ายหน่อยเถอะ ไม่งั้นหมดแน่แม่จ๋า โอ้เกม ตลาดน้ำนะ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่โอเคเลย แย่มาก ซื้อกี่ไม้ก็ขาดทุนนะ ซื้อกี่ไม้ก็ขาดทุน <laughs> ไม่พอ bet แปด ลอง bet เจ็ดดิ bet เจ็ดยังไม่พอที่รัก โอ้ได้ bet หกแหละ ห้าร้อยปะสี่ร้อยห้าสิบ เออมา เกมมันจะไม่จ่ายอะเนาะ scatter เมื่อกี้ลงลืมเลยนะ ประมาณห้าหกตัว ดูดิ ผักกาดมา เอ้ยมะนาวสวย แต่คูณสองคูณเบานะคะ กล้วยไม้ไม่มาอีก สิบจ่าย เออวายวายสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยที่ราคาดูวายนี่สิบเท่าหนึ่ง อู้สิบอุ้ยวายสวยมาก โอ้โห Q มา โหถ้า Q มานะรู้เรื่องเลยอ่ะ เออ ไหลได้กำไรเลยนะคะ super mega สามร้อยสามสิบเอ็ด ไม้ bet หก ไหลดีมาก หรือว่าตลาดน้ำตอนนี้จะชอบ bet ต่ำๆนะ เจได้ค่ะ เปลี่ยนเป็น Y Q ลงมาแถวหนึ่ง Q แถวหนึ่งลงเปล่า ไม่ลง โอ้ ไม่งั้นเปลี่ยนเป็น Y ตรงนี้เลย เหลืออีกห้าหมุนนะคะ โอเค น่าจะไม่จ่ายแล้วแหละ A จ่ายต่อ เออต้องลุ้นสิบแถวหนึ่งอะ สิบ only ไม่ลงแล้ว โอเคจบแล้วทุกคน ได้มาสี่ร้อยสี่สิบสี่นะ โอเค พอเถอะ <laughs> โอ้โลกเถอะ ได้มากำไรมา อุ้ยขาดทุนนี่ ไม้สี่ร้อยห้าสิบอ๋อ ได้มาสี่สี่สี่ขาดทุนนะคะ โอเค ขาดทุนทุกไม้เลย ตอนนี้ตลาดน้ำไม่จ่ายเลยนะคะ โอเคก็ขาดทุนค่ะ เออ ถ้าใครชอบนะแนทฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ อยากเห็นเกมไหน อยากดูเกมไหน คอมเมนต์ขอนเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ